คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ
สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรดับล่างสูตรที่ 4 นะครับ อาจจะดูหลายสูตรเพื่อให้ ทุกท่านพี่ๆน้องๆได้ร่วมกันพิจารณานะครับ ว่าชอบสูตรไหนก็สามารถนำไปใช้ได้ นะครับ เพื่อให้ถูกรางวัลที่ 1 หรือไม่ก็ 2 ตัวล่าง นะครับ หรือไม่ก็ 2 ตัวบน 3 ตัวบนมากที่สุดนะครับ แต่อันนี้เป็นสูตรดับล่างสูตรที่ 4 นะครับ เราจึงดูสูตรให้ท่านนำไปมาพิจารณาหลายท่านบอกว่า เอ๊ะทำไมสูตรเยอะจังเลย เรานำมาให้ท่านช่วยตัดสินใจนะครับมาช่วยกันดู มาช่วยคัดกรอง ให้มันถูกรางวัลของคุณมากที่สุดและของผมด้วยนะครับ เรามาดูในสูตรดับล่างสูตรที่ 4 อันนี้เราจะแสดงให้เห็นเพียงแค่ 6 งวดเท่านั้นนะครับ โดยงวดที่เราจะแสดงคือเริ่มตั้งแต่ 30 ธันวาคมครับ 30 ธันวาคมก็จะเป็นนี้นะครับ เรามาดูงวดที่ออก 541 และ 81 นะครับ นำในส่วนของหลักแสนนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยนะครับ ของรางวัลที่ 1 นะ หลักแสนบวกด้วยหลักหน่วยของรางวัลที่ 1 บวกด้วยหลักหน่วยของ 2 ตัวล่างครับ บวกด้วย3บวกด้วยหลักร้อยของ 3 ตัวหน้าครั้งที่ 1 ครับ บวกรวมกันนะครับ ก็จะเป็น 5 บวก 1 บวก 1 แล้วก็บวก 1 เท่ากับ 8 นะครับ 8 บวกด้วย8นำมาคูณ 4 ครับ 8นำมาคูณ 4 นี่เป็นการคูณนะ8คูณ 4 ได้เท่าไหร่เอ่ย8 4 3 2 แล้วเท่ากับ เลข 2 เลข 2 เลข 2นำมาวางต่อตรงท้ายนะครับ เรามาดูนะครับ เลข 2 จะเป็นเลขดับในงวดถัดมาไหม เรามาดูนะครับ 17 มกราคมครับ 17 มกราคมออก 4 9 1 7 7 4 และ 68 เลข 2 ไม่ปรากฏใน 2 ตัวล่างเลยครับ ถูกต้องนะครับ 17 มกราคม 4 9 1 7 7 4 และ 68 นะครับ เรามาคำนวณกันต่อนะครับ หลักแสน บวกด้วยหลักหน่วย บวกด้วยหลักหน่วย บวกด้วยหลักร้อย นะครับ บวกรวมกันได้เท่าไหร่เอ่ย 17 17 คูณด้วย 4 ครับ ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้เท่ากับ 8 เรามาดูนะครับ 8 จะปรากฏเป็นเลขดับ ยังคงเดินอยู่หรือเปล่า เรามาดูนะครับ 1 กุมภาพันธ์ออก 589 227 และ 06 ครับ เลข 8 ไม่ปรากฏ ถูกต้องนะครับ ไม่ปรากฏใน 2 ตัวล่าง 1 กุมภาพันธ์มาคำนวณกันต่อนะครับ หลักแสนบวกด้วยหลักหน่วยครับ บวกด้วยหลักหน่วย บวกด้วยหลักร้อย นะครับ ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้เท่ากับ 20 20 คูณ 4 ครับ 20คูณ4เป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็น80ใช่ไหมเอ่ย อ่ะ20คูณ4 4 0ได้0 4 2 8ได้80 80นำตัวท้ายมาครับคือเลข0เลข0เรามาดูนะครับว่าจะปรากฏในงวดถัดมาไหม16กุมภาพันธ์ออก781403และ94ครับ เรามาดูกันต่อนะครับ เลข0ไม่ปรากฏนะถูกต้องนะ ต่อมาครับ781403หลักแสนบวกด้วยหลักหน่วยบวกด้วยหลักหน่วยบวกด้วยหลักร้อย นะครับเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ23 23คูณด้วย4ครับ คูณด้วย4คงที่เท่ากับ2ดูนะครับเลข2จะปรากฏในงวดถัดมาไหมของ2ตัวล่าง1มีนาคมครับออก875 938และ98ครับ เลข2ไม่ปรากฏใน2ตัวล่างเลย ถูกต้องนะครับ1มีนาคมเรามาดูคนต่อครับหลักแสนบวกด้วยหลักหน่วยบวกด้วยหลักหน่วย บวกด้วยหลักร้อยนะครับเป็นเท่าไหร่เอ่ย กดเครื่องเลขตามเลย26เท่ากับ26นะครับ26คูณด้วย4เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับแล้วก็นำเลขท้ายมาครับคือเลข4 4จะปรากฏ จะเป็นเลขดับเดินต่อหรือเปล่าเรามาดูกันต่อนะครับ16มีนาคมออก503 503 446และ77ครับ เลข4ไม่ปรากฏใน2ตัวล่างเลย นะครับเห็นไหม นะครับเรามาคำนวณกันต่อครับไปหางวดที่เรารอคอยนะครับ หลักแสน หลักแสนบวกด้วยหลักหน่วยบวกด้วยหลักหน่วย บวกด้วย หลักร้อยนะครับได้เท่าไหร่เอ่ย5บวก6บวก7บวก7เท่ากับ เท่าไหร่ครับ25 25คูณ4ครับ เท่ากับ25คูณ4เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย4 5 20 4 2 8เป็น80 80นำเลข0มาไว้ตรงท้ายเห็นไหมครับดูซิเลข0จะเป็นเลขดับ ในงวดถัดมา หรือว่าที่เรารอคอยอยู่ไหมฝาก กดติดตามด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะครับกดแชร์ขึ้น Facebook ได้เลย นะครับ ขอให้รวยเป็นสิทธิ์ทุกท่านนะครับรอ กดติดตามในสูตรถัดไปนะครับอย่าเพิ่งหนีหายไปไหนครับสวัสดีครับ